ตอนนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 59,000 เท่านั้นนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 11,700 บาท พร้อมโปรแต่งซิ่งจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับ ตัวคาร์บอนเนี่ยครับสวยๆนะครับ มี diffuser ลิ้นด้านล่างนะครับ เนี่ยครับมีช่อง diffuser นะฮะ ลวดลายหล่อๆ ตัวโช้ค Profender นะครับ ทั้งคู่หน้าและก็คู่หลังนะฮะ แก้ระยะล้อนะครับ มีการเซตให้ล้อเนี่ยนะครับ อยู่กึ่งกลางซุ้มนะครับ ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับ สวัสดีครับ ผมบีไฮแลนเดอร์นะครับ จากอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ก็ได้นำรถของลูกค้านะครับ เป็นรถของพี่สมบัตินะครับ ลูกค้าจากเมืองสุพรรณนะครับ จากอู่ทองนะครับ มา รีวิวให้ท่านได้ชมกันนะครับ กับรุ่นตัว 4 ประตู X Series นะครับ cab 4 ตัวเตี้ยนะครับ ราคาตอนนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 59,000 เท่านั้นนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 11,700 บาท พร้อมโปรแต่งซิ่งจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเชิญชมเลยครับ เริ่มจากตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Cosmic นะครับ ตัวนี้นะฮะ Extreme นะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาด 9 นิ้วครึ่งนะครับ 4 ล้อ สวยๆ แบบนี้นะฮะ ออฟสไตล์แบบไม่ล้น นะครับ รัดขับยางตัว NOS ใน N1 นะครับ เป็นยางไทยนะครับ เบอร์ 245/45 นะครับ โหลดหน้า 2 นิ้วพร้อมเปลี่ยนโช้คหน้าเป็นของ Profender เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการยึดเกาะถนนนะครับ จะได้ในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับ เข้าโค้งสาดโค้งแรงๆนะครับ รถจะนิ่งขึ้นแล้วก็หนึบขึ้นนั่นเองเนาะในส่วนของการจัดส่งช่วงล่างนะฮะทีนี้เราไปดูด้านหลังกันบ้างครับ อย่างที่พี่บีบอกนะครับออฟล้อจะเป็นสไตล์ 9 นิ้วครึ่งเท่ากันทั้ง 4 ล้อนะครับ ยางตัวนี้นะครับ ยางด้านหลังจะเป็น 285/40 นะครับ NOS N1 นะครับ ตัวนี้เป็นยางที่รีดน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็คุณภาพแน่นอนอยู่แล้วเป็นยางแบรนด์ไทยนะฮะ โหลดหลังลง 3 นิ้วเน้นสเต็ปใช้งานพร้อมแก้เพลากลางเพลาตรงเป๊ะนะครับจากโรงงานเลยนะครับ พร้อมเปลี่ยนท่อซิ่งด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างใต้ท้องรถกันบ้างครับเชิญเลยครับ มากันเลยครับพี่บีพาดูช่วงล่างใต้ท้องรถนะครับ ที่บีจัดให้ลูกค้านะครับ ก็จะเป็นตัวโช้ค Profender นะครับ ทั้งคู่หน้าและก็คู่หลังนะฮะ สำหรับตัวเตี้ยนะครับเพลารถนะครับเพลาตรงเป๊ะนะครับมีการแก้เพลากลางให้ นะฮะ เพลาไม่แหงนหน้านะครับเนี่ยครับตรงๆเลยนะครับเพลานะครับ ท่อซิ่งนะครับเลดทั้งเส้นนะครับ เนี่ยครับ ปลายไทเทออกท้ายนะครับ X Series โหลดหลังลง3นิ้วนะครับโหลด3นิ้วนี่จะเป็นกล่องธรรมดานะครับไม่ใช่กล่องตันนะครับ เนี่ยฮะ ช่วงล่างนะครับ แล้วก็ แก้ระยะล้อนะครับมีการเซตให้ล้อเนี่ยนะครับอยู่กึ่งกลางซุ้มนะครับไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับ ช่องว่างช่องไฟพอดีเป๊ะนะครับ เพลานะครับตรงเฟืองท้ายนะครับไม่งัดนะฮะเนี่ยครับตรงข้อต่ออ่อนนะครับไม่งัดนะครับไม่เชิด ไม่แหงนขึ้นฟ้าเนี่ยฮะ ขับไปเพลาไม่ระเบิดแน่นอนนะครับ เพลากลางตรงเป๊ะๆนะครับเนี่ยครับไม่ย้อยเลยนะครับ เพลาหน้า ไม่ไปยันกับเกียร์นะครับเนี่ยครับลูกยางลอยออกมากำลังสวยครับ เนี่ยฮะสุดจบๆนะครับช่วงล่างนิ่งมากๆครับบอกเลยนะฮะ ในส่วนของ X Series 2023 นะครับกันชนหน้านะครับก็จะดีไซน์ตรง บนกันชนนี้นะครับจะเป็นตัวคาร์บอนเนี่ยครับสวยๆ นะครับมี diffuser ลิ้นด้านล่างนะครับ เนี่ยครับมีช่อง diffuser นะฮะ ลวดลายหล่อๆนี่คือกันชนหน้านะดูๆเลยครับ ด้านหลังนะครับกันชนท้ายนะครับหรือสปอยเลอร์นะครับก็นี่ครับสไตล์เหมือนเดิมครับนะครับ ลาย Kevlar นะครับสีดำ piano black นะครับตัดด้วยครีบ diffuser ตรงนี้นะครับสวยๆครับ สำหรับสปอยเลอร์ด้านบนนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นงานของ S Sporty นะครับสวยๆแบบนี้ครับสีดำครับเนี่ยฮะดำเงานะครับ ตัดกับ หัวเก๋งพอดีเลยนะครับ สำหรับภายใน X Series เนาะนะครับก็จริงๆแล้วเป็น รถเนี่ยฟังก์ชันเนี่ยเป็นตัวเดียวกับตัว LDA นั่นเองเนาะนะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับดีไซน์นะครับสี ดำตัดแดงนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ X Series ให้ตรงนี้นะครับแท้ๆของแท้นะครับตัวนี้นะครับหัวเกียร์หุ้มหนังนะครับ เนี่ยครับแล้วก็แต่งด้วยลวดลายนะครับวัสดุนะครับสีดำ piano black ตัดแดงเลือดนกนะครับนี่ครับสวยๆครับ นะฮะภายในจะเป็นโทนดำนะครับ หลังคานะครับ สีดำเนาะ ลำนี้ลูกค้าไม่เอา Defi ไม่เอาวัดบูธนะครับเปลี่ยนเป็นตัว แก๊ปหลังแล้วก็ล้อ Extreme นั่นแหละนะครับก็คือจัดให้ในโปรนะฮะ โอเค สำหรับโปรโมชั่นดาว 59,000 นะครับก็จะได้โช้ค Profender คู่หน้าคู่หลังด้วยนะครับ บางคนนะครับ ด่วนสรุปว่าโปร 59,000 เนี่ยแพงมากเกินไปนะครับซึ่งที่อื่นเขาจัดโปรได้ถูกกว่านี้นะครับแต่ว่าผมอยากจะให้พี่น้องทุกท่านนะครับคำนึงนิดนึงนะครับเวลาที่เราดูรายละเอียดเนาะดูให้หมดนะครับว่ารถที่เราจะได้แต่งแบบไหนบ้างมีการปรับเปลี่ยนช่วงล่างอะไรบ้างให้ลูกค้าบ้างนะครับอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้อ่านรายละเอียด นะครับละเอียดสักนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าเห็นโปรพีบีแพงแล้วนะครับที่อื่นถูกกว่านะครับแต่รายละเอียดข้างในนั้นมันต่างกันจริงๆนะครับก็ฝากเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับดูรายละเอียดลึกๆนะครับไม่ใช่เห็นแค่ราคาแพงปุ๊บก็ไปเลยนะครับไม่ใช่นะครับคือของพี่บีเนี่ยแพงแพงด้วยคุณภาพนะครับบอกเลยว่าช่วงล่างทุกอย่างที่พี่บีทำเนี่ยนะครับ test ด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับกล้าการันตีกล้ารับประกันให้ว่ามันจบจริงๆนะครับสาดโค้งแรงๆขับขี่ด้วยความมันและความสนุกเลยแหละนะครับรถที่พี่บีทำให้นะนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีตัวคันเร่งไฟฟ้าที่เติมเข้าไปด้วยนะครับของ ECU Shop นะฮะตัวนี้นะก็ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ช่วงล่างจบๆขับสนุกนะครับขับดีนะฮะรถขับได้กับขับดีต่างกันนะครับรถขับได้ใครก็ทำได้ครับแต่ถ้ารถขับดีเนี่ยมาหาพี่บีจบสุดนะครับสุดประเทศแล้วครับชั่วโมงนี้นะฮะช่วงล่างนะจบ บอกได้เลย feeling การขับแม่งโคตรมันนะครับแล้วก็ปลอดภัยมั่นใจไม่หวาดเสียวด้วย ทำให้ลูกค้าเนี่ยกล้าใช้ความเร็วสูงได้อย่างมั่นใจ นะครับเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจทุกโค้งรับประกันเอาอยู่แน่นอนนะครับวันนี้พี่บีขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้น้องเบนซ์พาชมรถหล่อๆของพี่สมบัติรอบคันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย